ขนาด สอง เกมนี้เป็นเกมชี้ชะตาอนาคตของแกนะแกยังไม่เรียกใช้บริการเลยคิดดูอย่างดื้อเลยนี่มันอิชิอิหรืออโมริมวะเนี่ยคิดถึงที่นาตุกแกเคยให้สัมภาษณ์นะเรื่องลองทีมก็ส่วนหนึ่งแต่แมตช์สำคัญแบบนี้ไม่มีใครเข้ามาลองทีมกันหรอกผู้เก่งๆมีก็ใช้ไปเถอะยี่สิบสาม คนส่วนใหญ่ก็ยึดรายชื่อต่อเนื่องมาจากช่วงคิงคัพ comeback กลับมาของโจนาธานเข็มดีเบนเดวิสเนี่ยสุดท้ายก็ยังไหวเสกสรรราตรีอันนี้ก็กำลังมั่นใจเอราโดนมิดฟิลด์คู่บุญของอาจารย์อิชิอินี่แรกไม่เห็นรายชื่อนี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะทราบทีหลังว่ามีอาการบาดเจ็บเลยหลุดไปยังดีได้วีระเทพป้อมพันธ์กลับมาคุมแดนกลางวงจังหวะบอลแนวลึกก็คงจะมีมิติมากขึ้นแหละคนนี้นี่สิถึงอายุจะ สามสิบห้า แล้วก็ตามแต่คลาสของธีราทรบุญมาทันเนี่ยผมก็ว่าช่วยทีมชุดนี้ได้อีกเยอะตอนแรกบรรดากูรูนี่บอกว่าโอ้โหครับรอบคัดเลือกมีชื่อแน่นอนก่อนหน้านี้เจ็บก็เลยไม่มาปะโทเงียบกิ๊บประเด็นโควต้าต่างชาติในไทยลีกที่ปีนี้เพิ่มขึ้นว่าทำให้โอกาสของนักเตะไทยลดลงการคัดเลือกนักเตะไทยในคราวนี้เลยยากขึ้นนี่อาจารย์โฟแบร์สองประตูสามแอสซิสต์ทัวร์หลักลำพูนด้วยขอให้โชคดีครับอาจารย์ถ้าไม่ได้หกแต้มก็บ้านใครบ้านมันนะรอบนี้เอานะมั่นใจว่าแกเอาตัวรอดได้นะ